สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ มื่อนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 18 นะครับ ในวันพุธที่ 18 มิถุนายน 2568 นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินได้เดินทางมาที่ พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์นะครับ มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ของ หนุ่มอิสราเอลนะครับ หรือว่าเป็นเลขลับของหนุ่มอิสราเอลนะครับ นี่ วันนี้นะครับจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ เพราะว่าหนุ่มอิสราเอลนะครับเพิ่นผ่านช่องของอ้ายพองพองนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินด้วยครับเด้อแอดมินก็เดินทางมาไกลๆนะครับ เดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะครับ มาตามตัวเลขแนวทางของเลขลับนะครับ หนุ่มอิสราเอลหนุ่มอิสราเอล
เอาไอ้พองพองสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้
สิไปไสนี่
สวัสดี
ของพ่อ
สิไปไสนี่
ครับสวัสดีครับโอ้ เดี๋ยวกระเป๋ากันหนักเตรียมตัวแล้วเนี่ย
เอาสิไปไสพี่น้อง
นะครับ พาสปอร์ตออกแล้วไปตามหนุ่มอิสราเอลตัว
หนุ่มอิสราเอลป้า
ครับตามหนุ่มอิสราเอลครับกระเป๋าใหญ่ป่ะครับพี่น้อง
ใหญ่จ้าใหญ่
มาตาม หนุ่มอิสราเอล
พี่น้องเพิ่นเตรียมสิไปเมืองนอกแล้วตัวนี้
นะครับ ไปเลยเนี่ย ดีเรามาทันนี่เนาะ
ค่ะ
ดีเรามาทันนี่
เกือบบ่ทันเลยเนาะ
เกือบว่าทันนะพี่น้องพี่น้องเพิ่นเกือบว่าทันแล้วนี่
จังว่ากระเป๋าเดินทางใบบักไง
ออกเดินทางแล้ว กระเป๋าเดินทางนะครับเนาะมาจากไหนกันครับ
ครับ
มา FC ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้งวดแรกเลขกับเขา
ฮะ แมน
92ตรงๆแม่ค่ะก็ฟ้าวมานี่แม่ค่ะไอ้พองพอง
ครับผม เขาจะนั่งเขาจะยืนคุยกันสิแล้วบ่
เกือบบ่ทันเนาะ โอ้ยขอนั่งสักก่อนเนี่ยขอหอดเฮือนงามแล้วพี่น้อง
เขานั่งแล้วบ่ เอานั่งเนาะเดี๋ยวขอนั่งอยู่นี่เนาะ
เอา
โอ้ยกระเป๋าเตรียมกระเป๋าถ่าตั้งใจแล้วนี่เดี๋ยวเราพี่น้องมาทันเอา
เอานั่ง
จะให้นั่งจะให้ยืน
ให้นั่งให้นั่ง
นั่งบ่
ครับ
นั่งบ่ครับ
นั่งเลยค่ะ
โอ้แว่นตาคืองามแต่เนาะเ
นั่งนะครับ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
ห็นใส่แว่นตาคือเท่แต่เนาะ
<laughs>
โอ้ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
อ่ะ
ผมสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีทุก
ครับพี่น้องนะ
ะ
ท่านค่ะ
ครับเนาะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นทางช่อง
ค่ะ
เจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยเจ๊ตัง อะไรแน่ล่ะ
แนวทางโชคลาภ
แนวทาง โชคลาภแล้วก็บุญธรรมนำโชค
ค่ะ
อันนั้นเนาะช่องใหม่
ป้าแสงพารวยจ้า
ป้าแสงพารวยนะครับเนาะฝากเข้าไปกดติดตามกันเด้อครับเป็นช่องใหม่นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเปิดใหม่ฝากเข้าไปกดติดตามเยอะๆ
จ้ะ
ป้าแสงพารวยนะครับ
ค่ะ
น้องไม่
น้องใหม่นะครับเมื่อนี้ก็
น้องไม่ค่ะ
มาตาม
เจ้ากะจักสิเฝ้าไปใส่เนาะบ่ข่อยเกือบบ่ไทยเนาะ
บ่าวตัวเดี๋ยวผมติไปคืนรถประทันนี่
โอ้ยอย่าเฝ้าให้ FC เพิ่นคุยนำแหน่เห็นมาก็ได้เนาะพี่น้องเดินทางมาจากกาฬสินธุ์เบิดค่าน้ำมันตั้งหลายอยากเอาคืนอยู่งวดนี้แม่น
นะครับเพื่อน แต่เกือบพอทันแล้วนี่ เป้าไปตามบ่าวอิสราเอล
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็ เพิ่นให้แนวทางมานะครับเนาะงวดแรก ก็ถือว่าสอบผ่านเนาะเอาบ่อายเพิ่นบ่อายไผ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นให้งวดแรกบ่คะไอ้พอง
แม่นค่ะ
งวดบางหันให้เป็นงวดครั้งแรกเด้
พอง
ค่ะ
อ๋อ
ให้เป็นครั้งแรกแต่ว่าเพิ่นถือมาแล้วหางวด
อืม
ค่ะ
ที่หางวดน่ะถือได้3ตัวโต๊ด3ตัวตรง
ค่ะ
นะครับ บ่าวอิสราเอลเนี่ยถือ 3 ตัวตรง
ป้าดเขาจะสามตัวเพิ่นบอก
แม่นอันที่เพิ่นถือมาน่ะมีแต่3ตัวตรง3ตัวโต๊ดแล้วก็ถือ2ตัว มางวดขนาดถือแค่2ตัว
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดคือจะไปรู้จักเพิ่นได้คือได้เลขเด็ดแท้
อันเพิ่นเป็น FC ครับ
โอ
โอ
บัดนี้เพิ่น้เป็น
้
FC เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอล
อืม
เพิ่นนี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่2 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นนี่เพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญเนาะอยากทำบุญอยากเป็นสายบุญ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็ว่า บอกแนวทางนะครับบอกเลขบอกบุญเพิ่นมาเสร็จเพิ่นพิมพ์มา
ค่ะ
นะครับอ้ายเพิ่นว่าอ้ายพ้อง ผมอยาก ฝากบอกบุญอยากเฮ็ดบุญพะนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมา
อืม
นะครับตัวเลขก็คือ592กับ763
ค่ะ
เพิ่นให้มาซ้ำนั่น
สองหาง
เกือบแตกสามตัวเนาะครับเนาะ
เกือบแตก 3ตัวครับ
ครับ
ค่ะ
เกือบแตก3ตัว
ปกติสามตัวก็แตกอยู่เลยเนาะ
แต่ครับผมส่วนมากจะเข้าเป็นตัวตรวจหลายกว่า
ค่ะ อืม
นะครับตัวตรวจถ้าว่าเพิ่นไปซื้อของกลับเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้หลายแสน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ สำหรับบ่าวอิสราเอล
อืม
ถือว่าเพิ่นอยากบอกบุญกับ FC ก็คือสิมีโชคอยู่ในงวดแรกเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
สายบุญตัวนี้เนาะ
กับสายบุญ <laughs> ครับเพิ่นก็พอดี
แม่
ถ้าเฮามัน ได้อยู่ดีมีแฮงเนาะก็ได้กลับไปร่วมบุญอยู่ที่วัดหลวงพี่มีเซนส์นะครับปั่นพญานาคนะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ปั่นพญานาค
เพิ่นเป็นคนบ้านใดอันหนุ่มอิสราเอล
คนบุรีรัมย์ครับ
โอ
ครั้บแต่ว่าอยู่คนละอำเภอ
ค่ะ
อยู่คนละอำเภอ
แต่ว่าเพิ่นบอกแล้วแม่นบ่ค่ะสมมติว่าผู้ใดโชคดีในงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝากเฮ็ดบุญอยู่ไสค่ะร่วมเฮ็ดบุญอยู่ไส
ไปร่วม ปั้นพญานาคนะครับอยู่ที่วัด สุคนธาราม นะครับอยู่บ้านโนนสูง อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ
บัดนี้คนสิเฮ็ดบุญนี่ติดต่อมาทางใดค่ะ
ติดต่อทั้งช่องก็ได้นะครับเนาะว่าได้บ่
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
เนาะ ครับ
หรือก็มาหาทักไลน์ส่งมาให้อ้ายพองๆคือเก่าเนาะ
ครับ ครับผม
ถ้าผู้ใด แต่ละช่องถ้าอยากเฮ็ดบุญก็คือติดต่อช่องที่เจ้าของติดตามได้ตามที่อ้ายพองๆบอก
แมน แมนครับ แมนครับ
เพราะว่าหนุ่มอิสราเอลนี่คืออ้ายพองๆเป็นคน เอามาคนแรกแม่นบ่ค่ะเอาลงคลิปคนแรก
ครับ ครับผม
เพื่อมันมีช่องปลอมเนาะอาจจะตัวเลขอีหยังก็บ่ตรงกันแม่นบ่
แมนครับผม ครับครับช่องเพจปลอมก็หลายเนาะนะครับเพจปลอมเพจ อวตารก็หลายนะครับที่เพิ่นก๊อปออกไปนะครับพี่น้องก็เบิ่งดีเด้อ อาจจะเจอมิจฉาชีพนะครับเนาะนะครับอาจจะเสียเงินฟรี
ถ้าสิเฮ็ดบุญก็ต้อง
อาจจะเฮ็ดบุญฟรีนะครับ
ค่ะ
นะครับเนาะ
ติดต่อมาทางช่องที่เฮาแจ้งไป
ครับแมนครับติดต่อทางช่องได้เลยนะครับเนาะอยากร่วมทำบุญ
นะคะ
นี่แหละครับหน้าตาจริงของจริงนะครับของแท้อ้ายปองพองนะครับติดต่อมา
ครับ ครับผม แม่
ของแท้
ทางอ้ายปองพองเด้อครับเด้อของแท้ครับ
ครับของแท้ครับของแท้นะครับเอาสำหรับในงวดวันที่1
จ้า
กรกฎาคม68นี่นะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี่ก็ได้โทรคุยกันแล้วล่ะ
อืม
โทรคุยกันแล้ว
ว่าจังไดค่ะ
โทรคุยกับบ่าวอิสราเอลนะครับ เพิ่นว่าอีกจัก 3-4 มื้อ
อื
นะครับ
ม
3-4 มื้อเพิ่นก็สิได้แนวทางเพิ่นจะส่งมาให้เลย
ค่ะ
เลขเพิ่นนี่ เลขที่ไปที่มาแบบใด
ก็บ่ฮู้คือกันครับเพิ่นได้มาจั่งใดเนาะ ก็บ่ได้ถามลงลึกเพิ่นปานนั้น
ก็บ่เป็นหยังเนาะเอาแต่เลขมาแล้วก็
ครับเอาแต่เลขนำเพิ่นนะครับเนาะ
เป็นลับเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดบุญนำเพิ่นนี่ล่ะเฮา
ครับ
ค่ะ
เด็กลับอิสราเอล
ลับอิสราเอล
ก็เอารับ
บอกไม่
ค่ะ
เอาให้เป็นลับซะนะเนาะ
ได้
ครับ
ค่ะเพราะว่าบอก
<laughs>
รับก็รับแล้วล่ะครับ
บ่ได้
รับก็จะให้กลายเป็นลับนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ขอให้ปังๆตลอดนะครับ
อย่าหลับ พี่น้องก็อย่าหลับเด้อเบิ่ง
พี่น้องก็จะรับ
<laughs> กดไลค์กดแชร์ให้นะคะเธอได้ร่วมบุญนำ
นะครับ ครับ แม่นครับ
กับเจตังไอายพ่องๆแล้วก็
ครับผม
ถ้าพี่น้องได้เห็นในคลิปนี้เธอโชคเธอหมานก็ถือว่าเป็น สะพานบุญนำกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
งวดนี้เป็น
ทำบุญเพื่อหนุนดวงเนาะอายพ่องๆเนาะ
งวดที่ 6 งวดที่7แล้วเด้นี่
อุ้ย
ค่ะ
ฮะ
จะเป็นงวดที่7แล้วเด้
ที่7แล้วบ่ครับอันเนี้ย
เพิ่นถือมา5มาหันมาเป็น6ก็เด้
ค่ะ
อ๋อ
งวดต่อไปงวดที่7เด้นี่
92นี่เป็น6บ่ครับ
ครับงวด92เป็นงวดที่ 6
เพิ่นถือมาเองหางวด
แมน
มาให้ไอ้ายพ่องๆเป็นคนแรกคลิปแรกเป็นงวดที่6
แมน
บัดนี้งวดที่7นี่ งวดนี้ละ
งวดนี้นะครับ1 กรกฎาคมนะครับรออีก 3-4 วัน
ค่ะ
ครับ แต่ที่จริงๆแล้วนี่เพิ่นได้มา7งวด
แสดง อ
ครับ
ค่ะ
ืม
ครับอัน2งวดแรกนี่เพิ่นบ่ทันได้ซื้อทันได้ตามเด้
อื
เพิ่นเบิ่งอยู่ว่าเอ้า
ม
เลขมันเข้ามันก็ถูกอยู่อีก5งวดน่ะเพิ่นก็ถูกมาตลอดเลย
อืม
นะครับ
โอ้คือดวงดีแท้เว้ย
รับอิสราเอลพี่น้อง
ผู้ใดอยากดวงดีเข้ามากะ เบิ่งแล้วก็แคปไว้เด้อพี่น้องตัวเลข
แทน แคปไว้สิ่งสำคัญครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องทุกช่องเด้อครับพี่น้องเด้อครับเพื่อที่บ่พลาดคลิป ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาครับ
ครับ
นะครับไอ้ถ้ำ
อีกอย่างก็ ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันนะครับขอให้โชคดีนะครับจะได้ทำบุญด้วยกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ
สรุปไอ้พ่องๆว่า ให้รอ
ให้รอ
อีก3-4 วัน
อีก 3-4 วันนะครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
ก็พอดีแล้วครับผม
18
ฮะ
นั่งเครื่องไปกลับพอดีละ
พุ่นน่ะเตรียม
โอ้
ครับ
กระเป๋าสิไปอิสราเอล
3-4 วัน ครับ 3-4 วันพอดีแล้วเนาะ
ครับ
ประมาณ22 23เนาะค่ะเนาะ
ครับประมาณนะครับ
ปีมาด่วนเลยเด้อครับเด้อ
ครับไม่เกิน 25เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ
อย่าไปอยู่ดนเลยเด้อครับเด้อ
ฮะ
อย่าไปอยู่ดนไหนเด้อ
บ่เกิน 25เด้อ
สรุปนะคะ
<laughs>
เพื่อนบอกว่าบ่เกิน25เด้อครับเด้อ
ลง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจบ่
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจบ่ครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
เนาะไม่เกิน 25
รอติดตามนะครับ
ได้แท้บ่
ได้แท้ครับ
มั่นใจบ่งวดนี้
ก็รอเพิ่นครับผมรอเพิ่นนะครับฝันมาว่า มังหันว่า ฟ้าวซื้อให้ได้เพิ่นว่าเนาะว่าเนาะ
เพิ่นบอกเลยบอกว่าฟ้าวซื้อให้ได้
แม่น 92ฟ้าวเอาให้ได้ฟ้าวเอาให้ นะครับ หันโอ้มัน
แต่ว่างวดล่าสุดนี่มาวันที่15ตอนบ่ายเนาะ
แม่น
นะคะ
ปกติเพิ่นให้ปล่อยวันที่16ตอนเที่ยง
โอ้บอก
ครับ
โอ้
ปกติปล่อยที่16ตอนเที่ยง
อืม
เพิ่นว่านี่
ครับ
บ่ต้องให้เจ้ามืออันให้ได้เอาเล่นว่า ปล่อยปั๊บ ปกติเพิ่นจะให้ปล่อยให้ผมเนี่ยปล่อยให้ส่วนตัว ผมก็เลยว่า ผมปล่อยส่วนตัวบ่ได้ดอก ผมขอปล่อยออก
เขาเป็นแอดมินเนาะ
ผมขอปล่อยออกทั้งช่องได้บ่ครับได้16ตอนเที่ยงเด้อ ผมว่า16ตอนเที่ยงพี่น้อง FC เพิ่นบ่ทันดอก
ค่ะ
แม่น
ก็เลยโทรขอเพิ่นว่าเอาวันที่15
ตอนบ่าย
ตอนบ่ายได้บ่ครับว่าได้ ครับก็ได้กันอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ15ตอนบ่ายผมว่าก็ งวดนี้อาจจะเป็นแบบเก่าแหละเนาะ ก่อนวันหวยออกสัก1วัน
สาม
เป็นโค้งสุดท้ายบ่ครับ
นะครับ
30เนาะค่ะเนาะ
ว่าแม่นโค้งสุดท้ายเด้อครับ
ก็ได้โค้งสุดท้าย
บ่มีโค้งเดียว
ครับอันเดียวนะครับเลขเพิ่นบ่มีตัวโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาแล้วให้เลย
อืม
แต่ว่าอีก3-4วันนี่จะเป็นแบบอันนี้มาบ่เป็นเลข
เพิ่นให้ตัวเลขมาเลยครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเพิ่นจะให้ผมนี่ปล่อยมือใดแค่นั้น
อ๋อคือได้มาแล้วแต่
อ๋อ
ได้มาแล้ว
ว่า ต้องรออีกว่าจะให้ปล่อยวันไหน
ครับ ครับ
ค่ะ
จังหวะมาหันละเพิ่นก็ให้มาแล้วครับเพิ่นก็ให้มาเป็น ตั้งแต่อาทิตย์แรก
ต่องวด
ครับแต่ผมเลยโอ้ยใจห่อนวนอยากปล่อยให้พี่น้อง
ใจสิขาด
ใจสิขาดนะครับอยากปล่อยแห้ง
ค่ะ
FC ก็ถามว่า
ครับอาทิตย์ก็ถามครับ
ย้านหาซื้อบ่ได้เนาะ
จะแม่นลีลาเนาะพุ่นนะ
เขาเจ้าว่าคือลีลาแท้ไอ้พองๆนี่
ครับบ่แม่นลีลาครับ เฮาก็จังได๋ล่ะครับพี่น้อง
ผู้ให้มาเพิ่นสั่ง
เนาะ เพิ่นสั่งไว้
ค่ะ
ย่านพี่น้องบ่ได้นะอัน นะครับ อันก็บ่อยากซื้อเด้แม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่น
ครับ ปล่อยเร็วก็ว่าอัน ซ่าก็ว่าลีลา
อืม
แอดมินก็ถือทั้งขึ้นทั้งลอง แม่นบ่ครับ
<chuckles>
แม่น
เนาะ
พยายามหามาแบ่งปันแล้วเนาะค่ะเนาะ
ทั้งช่องก็ถือทั้งขึ้นทั้งลอง
ลีลาอยู่นั่น
ค่ะ
ลีลาจัง
แหละ ค่ะ
แต่งวดนี้จะปล่อยก่อนให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ประมาณ5มื้อบ่ครับ5มื้อเพิ่นจะปล่อยมาเลยแม่นบ่ครับ
ใช่ คือให้มาเฉย
ครับ
เพิ่นให้มา
ถ้าแม่น
ๆแต่ยังไม่ได้เลข
เนาะผมจะคุยกับเราอีกรอบนึงเด้
ครับ
จ้ะ
ถ้าใครจะได้ส่วนตัวทักส่วนตัวสิได้บ่
ครับครับ
โอ้พี่น้องสิรับไว้บ่ล่ะ
โอ
ทั้งช่องกันนะ
้
เนาะ
เอาจังสั่นเนาะแอดมินสิถึกด่านะ
ผมว่า แอดไม่ถึงได้อีกครับ
เอานมอิสราเอล
เอาเป็นว่า เอาพร้อมกันทุกช่อง
ค่ะ
เนาะปล่อยพร้อมกันทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่าอีก4-5มื้อนี่คือเลขหยังสิให้
เพิ่นว่าอีก4-5 มื้อบ่เกิน 25วันนั่นเด้
ให้ โอ้
ก็ว่าซาแท้โอเคนะครับเนาะ
โอเค
ขอบคุณ
ครับครับ
ค่ะ
ครับผมมีฝากครับขึ้น
อ่ะขอบคุณ
โอเค
เครื่องก่อน
สำหรับอ้ายพองๆ
เอาค่ะ
ครับไป
นะครับเดี๋ยว
ตามนั้นละพี่น้องสรุปก็
เดี๋ยวที่บ่ได้ขึ้น
ส่งอ้าย
คือ
เครื่องครับ
พองๆขึ้นเครื่องแล้วก่อนนะครับ
วันที่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
25 ครับผมครับเอา
ครับ
ความ
ไปแล้ว
เอารอ
แน่นอนคือความไม่แน่นอนเอา
พี่น้องเด้อ
ติดตามเด้อครับเด้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับผมเอาไปต่อ
รอติดตามนะครับ
เอาบ๊ายบายโชคดีเด้อ
ไปก่อนครับครับผมไปทำลุงเซเร็วกันเด้อ
เดินทางด้วยความปลอดภัย
โชคดีโชคดีค่
ครับสวัสดี
ขอ
ะ
ครับผม
โชคดีมีโชคลาภด้วยนะครับไอ้พองพองนะครับรอติดตามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของลับอิสราเอลนะครับเดี๋ยวไอ้พองพองมันจะไปตามให้นะครับรออีกเด้อครับเด้อผู้ใดยังไม่โชคในงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1กรกฎาคม2568นะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับเดี๋ยวจะ ได้ทำบุญนำกันนะครับ จะได้สร้างพญานาคให้กับหลวงพี่มีเส้นนะครับผู้ใดมีจิตใจศรัทธาอยากร่วมทำบุญนะครับก็ทักทายทั้งแอดมินมาได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะเป็นสะพานบุญให้เด้อครับเด้อหรือว่าทักทายมาจากอ้ายพองพองอ้ายพองพองเบอร์โทรเบอร์หยังเขาครับ ก่อนจะขึ้นเครื่อง
เดี๋ยวออนไลน์ดีกว่าครับผม
อ๋ออะไรปะครับ
ไม่สะดวกรับสายครับ
ครับครับ
ไม่สะดวกรับสายนะครับเดี๋ยวเอาQR
ครับ
code ไลน์ไปเนาะ
ครับ
ครับผม ครับหรือว่า QR code add ไลน์ทุกช่องกันไหนนะครับเนาะเป็นสะพานบุญน้ำกันพร้อมกัน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ทางช่องแอดมินไลน์ของคนเดียวอาจจะรับบ่ทันได้ครับ ให้เป็น
ครับ
add ไลน์ทุกช่องกันแล้วกันเนาะรับเป็นสะพานบุญพร้อมๆกันซอยกันเนาะ
ครับครับให้สาธุนะครับ
นะครับผมเนาะครับ ครับผม
สำหรับสายบุญนะครับ
ครับเนาะโอเคครับ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับรอติดตามเด้อครับเด้อ เลขลับหนุ่มอิสราเอลนะครับ1กรกฎาคม 2568 นะครับแนวทาง3โต2โตเพิ่นจะให้โตใดนะครับรอติดตามเด้อครับเด้อ ขอให้โชคๆมั่นหมานสวัสดีครับ